ในเรื่องของน้ำท่ากันบ้างค่ะคุณผู้ชมทางด้านของกรมชลประทานนะคะมีการจัดประชุมปัจฉิมนิเทศโครงการจ้างสำรวจออกแบบโครงการอ่างเก็บน้ำแม่พวกที่ตำบลห้วยไร่อำเภอเด่นชัยจังหวัดแพร่ค่ะ ที่ห้องประชุมสักทองโรงแรมแม่ยมพาเลทอำเภอเมืองแพร่นายวาทิตปัญญาคมปลัดจังหวัดแพร่เป็นประธานในการประชุมปัจฉิมนิเทศโครงการจ้างสำรวจออกแบบโครงการอ่างเก็บน้ำแม่พวกตำบลห้วยไร่อำเภอเด่นชัยจังหวัดแพร่ค่ะซึ่งกรมชลประทานจัดขึ้นเพื่อให้ส่วนราชการและผู้แทนชุมชนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและผู้มีส่วนได้ส่วนเสียของโครงการได้รับทราบถึงผลการดำเนินงานสำรวจออกแบบองค์ประกอบของโครงการและการรับฟังความคิดเห็นและข้อเสนอแนะจากผู้เข้าร่วมประชุมเพื่อพิจารณาประกอบการศึกษาต่อไปค่ะ
นายอัศนีจารุชาติผู้อำนวยการโครงการชลประทานแพร่กล่าวว่าจังหวัดแพร่อยู่ในลุ่มน้ำแม่น้ำยมโดยจะประสบปัญหาน้ำท่วมและน้ำแล้งซ้ำซากเป็นประจำสร้างปัญหาความเดือดร้อนให้กับประชาชนทางกรมชลประทานจึงได้ดำเนินการสำรวจออกแบบโครงการอ่างเก็บน้ำแม่พวกซึ่งเป็นโครงการพัฒนาแหล่งน้ำขนาดกลางที่มีความสำคัญและจำเป็นต้องดำเนินการตามแนวนโยบายพื้นฐานแห่งรัฐสำหรับใช้เป็นแหล่งกับกักเก็บน้ำและควบคุมปริมาณน้ำท่าให้มีความเพียงพอต่อความต้องการรวมถึงการควบคุมปริมาณน้ำหลากและบรรเทาอุทกภัยในพื้นที่ท้ายอ่างเก็บน้ำ
สำหรับอ่างเก็บน้ำแม่พวกนะคะตัวเขื่อนนั้นปิดกั้นลำน้ำแม่พวกบริเวณบ้านขวางขวางบุกค่ะหมู่ที่เจ็ดตำบลห้วยไร่อำเภอเด่นชัยจังหวัดแพร่พื้นที่รับประโยชน์ครอบคลุมตำบลห้วยไร่ตำบลแม่จั๊วตำบลเด่นชัย โดยตลอดระยะเวลาการดำเนินโครงการนะคะก็ได้มีการจัดประชุมรับฟังความคิดเห็นเพื่อนำข้อมูลความคิดเห็นที่ได้นั้นไปประกอบการศึกษาของโครงการค่ะ